โอเคนะครับ ก่อนที่จะจากกันในเรื่องของ stack เนาะผมมีโจทย์มาให้เพื่อนๆนะครับก็คือหาวงเล็บที่หายไปนั่นเอง ยกตัวอย่างโจทย์อย่างเช่นโจทย์นี้ใช่ไหมก็มี cos a มีวงเล็บใช่ไหมวงเล็บเปิด cos a แล้วก็ sin b แต่ว่าวงเล็บเปิดตรงเนี้ยมันหายไปใช่ไหมก็ให้หานะครับว่าวงเล็บมันครบไหมนะถ้ามันไม่ครบก็ให้มันปริ้นออกมาไม่ครบ หรือจะปริ้นออกมาเป็น false ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามันครบก็ return ออกมาเป็น true หรือว่าจะปริ้นออกมาเป็น true ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ลอง pause คลิปแล้วก็ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเฉลย มาดูแนวคิดกันนะ อ่ะอันนี้ใช้ความรู้เรื่อง stack เนาะ สมมุติว่าผมมี string เอ้ยผมมี stack อยู่สักไซส์หนึ่งเนาะ สมมติไซส์ n อย่างนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ทีนี้ในกรณีที่อัลกอริทึมง่ายๆนะครับ หรือว่า logic ง่าย ในกรณีที่เราเจอวงเล็บเปิดใช่ไหม ก็ให้มัน push เข้าไปใน stack ครับ อ่ะ เจอวงเล็บเปิดอีกตรงนี้ อ่ะ ก็ push เข้าไปอีก เจอวงเล็บปิด เจอวงเล็บปิดทำไง เจอวงเล็บปิดก็ควรที่จะป๊อปออกใช่ไหม เพราะว่าวงเล็บแต่มันจะสมดุลกันใช่ไหม วงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดต้องเท่ากันถูกปะนะ ก็ถ้าเจอวงเล็บปิดก็ป๊อปออก อย่างนี้ ถ้าเจอวงเล็บปิดอีก อย่างนี้ เนี่ยนะ หาเลเซอร์ไม่เจอนะเพราะจะดีเจอวงเล็บปิดตรงนี้ก็ป๊อปออกอีก ทีนี้พอมาเจอวงเล็บปิดตรงนี้ป๊อปออกป๊อปไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ top มันอยู่ที่-1ก็คือมันว่างแล้ว logic จะเป็นยังไง ก็แค่ ในกรณีที่ ยังไงดีอะเรียกว่าไงดี ถ้า มันต้องเช็ค 2 ต่อครับ ก็คือว่าตอนแรกใช่ไหมเรา push เข้าไป push เข้าไป แล้วก็ pop pop ตรงนี้ พอตรงเนี้ยพอมันสิ้นสุดตรงเนี้ยมันว่างแล้ว เราจะวน loop ใน length ของ string นะครับ แล้วถ้ามันมาเจอวงเล็บตรงนี้อีกแสดงว่ามันก็ต้องป๊อปอีกใช่ไหม ถ้ามันป๊อปอีกแล้วมันว่าง นั่นแหละ ก็คือมันไม่ใช่ละ มันผิดแล้ว เออ ผิดแล้ว ไม่ใช่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เนี่ย logic ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดกันดีกว่า มา เรามาเริ่ม coding กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะประกาศฟังก์ชันเช็คตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ให้ return เป็น character คือวงเล็บไหนที่หายไปผมจะให้มัน return วงเล็บตัวนั้นออกมานะครับ แต่ถ้ามันไม่มีวงเล็บอะไรหายก็จะให้มัน return เป็นcharacter เปล่าอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ก็เริ่มเลยเนาะ ก็อันดับแรกประกาศ stack ขึ้นมาก่อนนะ มาเก็บ วงเล็บเนาะ สัก100ตัว ปุ๊บ แล้วก็วน loop ในตัวอักษรที่ผ่านเข้ามาใช่ไหมเราจะผ่านพารามิเตอร์เป็นตัวอักษรเข้ามา เอ้ยไม่ใช่ตัวอักษรครับ เป็น string แล้วก็วน loop ใน string นะ เวลาเราวน loop ใน string เราจะได้เป็น character ออกมาทีละตัวนะก็ int i เท่ากับ0นะ i เท่ากับ0 i น้อยกว่า str length ครับ สามารถใช้ฟังก์ชัน length เนี่ยหา ไซส์ของ string ได้เลย C++ เขาทำมาให้นะครับ ก็ใช้ซะโอเค แล้วก็เช็คก่อนครับว่าถ้าเป็นวงเล็บเปิดใช่ไหมเราจะ push เข้าไปใน stack แต่ถ้าเป็นวงเล็บปิดเราจะ pop ออกใช่ไหม ก็ str i character ที่ตำแหน่งนั้นเนี่ยเท่ากับ วงเล็บเปิดหรือเปล่า ถ้ามันเท่ากับวงเล็บเปิดก็ให้ s push ไป push อะไรเข้าไปก็ push string ณตำแหน่งนั้นเข้าไปเลยครับเรียบร้อย ทีนี้ก็เช็คอีกรอบหนึ่งถ้าในกรณีที่ str i ก็คือ string index ที่ i เนี่ยมันเท่ากับวงเล็บปิดใช่ไหมเราจะเช็คก่อนว่าเฮ้ยมัน empty หรือเปล่า ในกรณีที่วงเล็บปิดมันเกินมาใช่ไหมครับอย่างเช่นอย่างนี้ อย่างเช่นอย่างนี้ เนี่ยวงเล็บปิดมันเกินมาเนี่ย สมมติเรา push ขึ้นไปครั้งแรกวงเล็บปิดใช่ไหมไอ้วงเล็บเปิด แล้วก็ป๊อปออกทีเนี้ย มันจะกลายเป็นว่า stack มันจะว่างพอดีใช่ไหมอ่ะถ้าเราจะป๊อปออกอีกแสดงว่าเฮ้ยไม่ได้ละ stack is empty ละทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะป๊อปเนี่ยเราควรจะเช็คทุกครั้งนะว่าในขณะนั้นเนี่ย stack empty หรือยัง ถ้า stack empty นะก็คือจะให้มัน return ไปเลยว่าเฮ้ยวงเล็บเปิดหายนะวงเล็บเปิดหายไปตัวหนึ่งถูกไหมตรงเนี้ยวงเล็บเปิดหายไปตัวหนึ่งถูกป่ะนะ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรก็ป๊อปออกปกติครับอ่ะทีนี้ก็เริ่มเลยนะครับ ก็ if s dot is empty ไหมถ้า s dot is empty นะครับก็คือ return วงเล็บปิดหายไปหนึ่งตัว แต่ถ้าไม่ก็คือให้มันป๊อปปกตินะ อย่างนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะ return ตรงเนี้ยถ้าในกรณีอย่าง ถ้าวงเล็บเปิดมันเกินขึ้นมาใช่ไหมถ้าวงเล็บเปิดมันเกิน แสดงว่าวงเล็บปิดมันหาย แต่ถ้าวงเล็บปิดมันเกิน แสดงว่าวงเล็บเปิดมันหาย มันจะสลับกันนะตรงข้ามกัน โอเค ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ return เป็น ternary operator ได้นะครับ ก็เช็คดูครับ s is empty ไหมว่าถ้ามัน empty ก็ให้มัน return เป็นไอตัวcharacter เปล่าไป แต่ถ้าเกิดมันไม่นะครับ ก็ให้มัน return วงเล็บ ปิดไป เพราะว่าถ้าวงเล็บเปิดมันเกิน แสดงว่าวงเล็บปิดมันหายถูกไหมเออ ประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้เราก็เรียกใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยครับ ก็เรียกลงมาเนาะ ทีนี้ก็ผ่าน string เข้าไป ที่เราประกาศไว้ตรงนี้ แล้วก็จะพิมพ์ออกมาดู return สักเล็กน้อยนะครับ cout ก็ endl นะ อย่างนี้ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาใช้งานกันนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าวงเล็บเปิดก็ต้องหายไปตัวหนึ่งใช่ไหม อ่ะ ดูกัน ก็ return ออกมาเป็นวงเล็บเปิดหายไปนะครับ ทีนี้ลองวงเล็บปิดบ้างนะครับ เล็บปิดวงเล็บปิด ก็ build นะครับ แล้วก็ run ทีนี้ก็จะฟ้องว่าวงเล็บปิดหายนะครับ ทีนี้ลอง ครบปกตินะครับ ว่ามันจะ return อะไรออกมาไหม อ่ะก็จะไม่ return ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ data structure แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ ส่วนใครที่มีใจอยากจะ donate ให้ผมนะครับ ก็สามารถที่จะ donate ได้ในลิงก์ใต้ description ด้านล่างนะ โอเค ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ